ฉันชื่อนางแดงเบ้าทอง อายุ หกสิบ ปี เป็นหอบหืดมาตั้งหลายปี เป็นมันก็ทรมาน มันหายใจไม่สะดวก หายใจไม่อิ่ม ต้องใช้ยาพ่นบางทีก็สองสามครั้ง เวลาหายใจมันหายใจไม่อิ่ม แล้วก็บางทีหลอดคอเรามันก็มีเสลดหายใจไม่ไม่คล่องอ่ะ แบบว่ามันก็ทรมานเหมือนกันนะ เพราะว่าเราหายใจไม่อิ่มอ่ะ
การที่ตัวเองเป็นโรคภูมิแพ้นะคะ เวลาจามมันก็จามแบบติดต่อกันจามหนักมาก ความรู้สึกว่าตัวเองไม่ใช่จะเป็น ไข้หวัดธรรมดาแล้วล่ะ ความรู้สึกว่าจามแต่ละครั้งนะคะ มันมีน้ำมูกอะค่ะ ไหลมากนะคะ และก็มาลองสังเกตตัวเอง เวลานอนตอนกลางคืนก็เหมือนกัน เรานอนนะคะ ความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมนอนแล้วหายใจไม่ออกหาย
ปอดเป็นอวัยวะหนึ่งที่สำคัญในระบบทางเดินหายใจ หน้าที่หลักคือกรองออกซิเจนเข้าสู่ร่างกาย และนำคาร์บอนไดออกไซด์ออกสู่ภายนอก ในวันหนึ่ง ปอดของเรานั้นจะต้องทำงานอย่างหนัก ทางเราจึงวิจัยคิดค้นผลิตภัณฑ์เพื่อบำรุงปอดขึ้นมาโดยเฉพาะ ขอแนะนำผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร D-POT ที่จะมาเป็นเกราะป้องกันให้กับปอดของคุณ อาหารเสริมบำรุงปอดบรรจุภัณฑ์ หนึ่งพัน มิลลิกรัม มีสารสกัดจากธรรมชาติที่สำคัญคือ สารสกัดจากโสมเกาหลี ช่วยปรับฮอร์โมนให้สมดุล ป้องกันทางเดินหายใจ เพิ่มการไหลเวียนของเลือด ทำให้ปอดทำงานได้ดียิ่งขึ้น สารสกัดจากกระเทียมดำ ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกาย มีฤทธิ์ในการต้านอนุมูลอิสระ ช่วยเพิ่มค่า เอส โอ ดี และเพิ่มกลูตาไทโอน อุดมไปด้วยวิตามินซี วิตามินดี และ zinc flaxseed oil เมล็ดแฟลกเป็น superfood ที่มีกรดไขมันโอเมก้า และยังเปลี่ยนไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยป้องกันการเกิดความผิดปกติของร่างกาย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร D-POT เป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งในการบำรุงปอดให้แข็งแรง รักษาสุขภาพ รักษาปอดของคุณด้วย D-POT